สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Pathomporn Channel นะครับ ย้อนรอยเล่า EP ที่ 9 แล้วนะครับ เป็นเรื่องของเฉินเหลียงที่สามารถยึดเมืองจันทบูรและเมืองบันทมาศกลับคืนมาได้ เมื่อต้นเดือนกันยาพุทธศักราช 2312 ขณะที่พระเจ้ายาโกธาธิบดี หรือเฉินเหลียงนำกองทัพมาพักทัพรอฟังข่าวอยู่ที่เมืองปราจีนบุรี นั้นเมื่อทราบข่าวว่ากองทัพอันมหึมาของพระเจ้าโสธส่งกองทัพเข้ามายึดเมืองตราดและเมืองจันทบูรสำเร็จแล้ว และได้ส่งกองทัพเข้าไปยึดเมืองต่างๆทางฝั่งตะวันออก เพื่อเข้ายึดกรุงธนบุรีของเจ้ายาโกษาธิบดี จึงตัดสินใจนำทัพกว่า 2,000 คน เดินทางไปช่วยเหลือพระยาระยอง บุญเมือง เมื่อเดินทัพถึงเมืองระยองก็ทราบว่ากองทัพของพระยาโสธพ่ายแพ้อย่างยับเยิน แต่พระยาจันทบูรหรือเฉินหลง ซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าพระยาโกษาธิบดีหรือเฉินเหลียง ยังถูกจับกุมคุมขังอยู่ในคุกที่เมืองจันทบูร เดือนกันยายนพุทธศักราช 2312 พระเจ้าโกษาธิบดีหรือเฉินเหลียงส่งหนังสือจากเมืองปราจีนบุรีถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินที่กรุงคันธุลี กล่าวโทษว่าพระยาอภัยนฤทธิ์หรือทองด้วย และพระยาอนุชิตาชาหรือบุญมาที่เข้ามาตีเมืองเสียมเรียบนั้น กล่าวหาว่าพระยาทั้งสองรู้เห็นเป็นใจกับข้าศึกถอยทัพไปติดตามข่าวที่เมืองนครราชสีมา กองทัพของพระยาอภัยฤทธิ์หรือทองด้วย และกองทัพของพระยาอนุชิตาชาหรือบุญมา เคยสามารถเข้ายึดครองเมืองเสียมเรียบได้เมื่อต้นฤดูฝน หรือประมาณมิถุนายน พ.ศ. 2312 แล้วทิ้งเมืองต่อมานั้นไม่นาน สมเด็จพระนารายณ์ราชามอบให้ออกยากลาโหมนำกองทัพเข้ายึดเมืองเสียมเรียบกลับคืนสำเร็จ หลังจากนั้นเจ้าพระยาโกษาธิบดีหรือเฉินเหลียงนั่นเอง พระยาระยอง และพระยาราชบังสันได้ร่วมมือส่งกองทัพจากเมืองชลบุรี เมืองระยอง เข้ายึดเมืองจันทบูรกลับคืนมาสำเร็จ และสามารถปล่อยตัวของพระยาจันบูรซึ่งเป็นน้องชายของเฉินเหลียงออกมาจากคุกได้สำเร็จ และส่งกองทัพเข้ายึดเมืองตราด เมืองเสียมเรียบ และเมืองบันทมาศกลับคืนมาสำเร็จ จึงมีหนังสือส่งไปถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินที่กรุงคันธุลี ให้ทรงทราบว่า ในขณะช่วงเวลาเดียวกันนั้น เจ้าพระยาพิชัยไอศวรรย์ หยางจิ้งส่งได้ส่งหนังสือถึงพระเจ้าตากสินให้ทราบว่าสามารถทำสงครามปราบปรามกองทัพของพระเจ้าโสธพ่ายแพ้อย่างยับเยิน พระเจ้าตากสินได้มีพระราชสารถึงเจ้าพระยาพิชัยไอศวรรย์ให้กองทัพเรือของยาราชบังสันจากเมืองชลบุรีเคลื่อนทัพกว่ากำลังพลถึง 2,000 คนมาตั้งที่แหลมโพเมืองไชยา เพื่อเข้าร่วมทำสงครามปราบปรามเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชและพวกด้วย พระเจ้าตากสินนั้นรับสั่งให้พระยาวิชัยภักดีศรีพิชัยณรงค์เจ้าเมืองไชยาทำการปรับปรุงพื้นที่แหลมโพเพื่อให้เป็นที่พักทหารของกองทัพเรือพระยาราชบังสัน และให้เป็นจุดรวมพลของทัพเรือต่างๆ ก่อนเคลื่อนย้ายทัพพร้อมเข้ายึดเมืองนครศรีธรรมราช จึงรับสั่งให้สร้างเสาธงขึ้นที่แหลมโพเช่นเดียวกับเสาธงบนยอดของภูเขาคันธุลี รับสั่งให้เจ้าพระยาประสิทธิ์ไปตรวจสถานที่ที่ขุดพบบ่อน้ำ จึงได้น้ำจืดและทำให้การขุดบ่อน้ำจืดเพื่อให้กองทัพของพญาบางสัน ได้ใช้ให้มาพักทัพที่นี่ ขอบคุณนะครับ แล้วเราก็จบไปแล้วกับเรื่องเฉินเหลียงยึดจันทบุรีกลับคืนมาได้ และสามารถช่วยน้องชายของเฉินเหลียงได้ และยังสามารถยึดเมืองปัทมาศกลับคืนมาได้อีกด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันนะครับ